น้ำเริ่มมวดแล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพรานะคะลงไปค่ะ ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ปีกไก่ขลุกขลิกน่าทานสุดๆเลยค่ะ เมนูอร่อยๆค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็จะพาทุกคนมาเข้าครัวกับเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้จะพามาทำปีกไก่ขลุกขลิกค่ะ กับข้าวบ้านๆอีกเหมือนเดิม แต่อร่อยเหมือนเดิมค่ะทุกคน เมนูง่ายๆนี้แหละค่ะที่อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูวัตถุดิบนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วิธีการทำปีกไก่ขลุกขลิกกันเลยค่ะ วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้เหมือนทุกครั้งค่ะ พร้อมที่จะทำเลยค่ะทุกคนค่ะ เรามาดูวัตถุดิบอันดับแรกเลยนะคะ เราก็ใช้ปีกไก่ค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราใช้อยู่ที่ 1 กิโลเลยนะคะ ปีกไก่ก็ตามชอบเลยนะคะทุกคน ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ตามต้องการได้เลยค่ะ เครื่องปรุงถัดมานะคะ ก็จะเป็นพริกแกงค่ะ พี่ตุ๊กจะใช้พริกแกงสำเร็จนะคะ ก็คือพริกแกงป่าค่ะ เราไม่ได้โขลกเองนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็สามารถโขลกเองนะคะ ก็จะมีความหอมอร่อยนะคะ เวลาเรานำไปผัดหรือนำไปแกงนะคะ แต่วันนี้พริกแกงป่าพี่ตุ๊กยังเหลืออยู่เยอะเลยค่ะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราก็ไปวันแม่มานะคะ เราก็จะมาทำทานให้หมดค่ะทุกคน เสียดายของนะคะ ดีกว่าเราทิ้งค่ะทุกคน เพราะว่าร้านนี้เขาจะไม่ใส่สารกันบูดนะคะ พี่ตุ๊กก็ซื้อมาเยอะค่ะ ก็จะเลยจะมาทำเป็นปีกไก่ขลุกขลิกทานในวันนี้ค่ะ เพื่อนๆแบบง่ายๆค่ะ เรามาดูเครื่องปรุงถัดมาเลยค่ะ ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ น้ำปลาใช้แค่1ช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะเพิ่มความนัว ความแซ่บ ความอร่อย ความหอมของปีกไก่ขลุกขลิกของเราก็ด้วยน้ำปลาร้าค่ะทุกคน พี่ตุ๊กจะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกด้วยนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มรสชาติของอาหารนะคะทุกคนค่ะ เครื่องปรุงถัดมาค่ะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ พี่ตุ๊กใส่เล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1ช้อนชาค่ะ ตัดให้มีความกลมกล่อมนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผงนัวค่ะ เราก็ใส่ที่ 1ช้อนชาค่ะ ตามชอบค่ะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ พี่ตุ๊กก็จะใส่รสดีด้วยนะคะ ประมาณ 1ช้อนชาเหมือนกันค่ะ ตามชอบเหมือนกันค่ะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นใบมะกรูดฉีกนะคะ อันนี้ก็ใครชอบใบมะกรูดเยอะๆก็เด็ดซอยเด็ดไว้เยอะๆเลยค่ะ พี่ตุ๊กก็เด็ดไว้ครึ่งถ้วยเล็กเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นใบกะเพรานะคะ อันนี้พี่ตุ๊กใช้ 1 กรัมเลยค่ะ ตามปริมาณที่เราชอบค่ะ ชอบกลิ่นกะเพราเยอะๆ ชอบทานกะเพราเยอะๆ เราก็ใส่เยอะๆได้ค่ะ เอาละค่ะทุกคน เครื่องปรุงวัตถุดิบทุกอย่างเราเตรียมพร้อมที่จะลงมือทำปีกไก่ขลุกขลิกกันแล้วค่ะนะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาตั้งกระทะเลยค่ะทุกคน ตั้งกระทะก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ใครไม่ใส่น้ำมันจะใส่น้ำเปล่าลงไปก็ได้ค่ะ พี่ตุ๊กใส่เพื่อจะผัดพริกแกงเขาให้มีความหอมนิดนึงนะคะ แล้วค่อยเติมน้ำทีหลังเอาค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็นำพริกแกงนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแกงก็จะมีความเหนียวอยู่นะคะทุกคนก็จะผัดให้เขาแตก ตัวนิดนึงค่ะ ค่ะหลังจากนั้นพี่ตุ๊กจะเหยาะน้ำหรือเติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ ให้พริกแกงเขาแตกตัวได้ดีค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็เอาปีกไก่ของเราลงมาผัดกับพริกแกงเลยค่ะ เราก็จะผัด ให้เข้าเครื่องนะคะผัดไก่กับพริกแกงให้เข้าเครื่องกันค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าไปครึ่งถ้วยนะคะ วันนี้เราจะทำแบบขลุกขลิกนะคะเราก็ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆให้ น้ำทั่วถึงไก่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ปิดฝาไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ตุ๋นไก่ไปเรื่อยๆนะคะให้ปีกไก่เขาสุกและนุ่มค่ะ ค่ะปีกไก่เราได้ที่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะคนให้น้ำเขางวดไปอีกนิดนึงค่ะทุกคนเราค่อยปรุงเครื่องนะคะ เอาละค่ะเราปรุงเครื่องก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ ใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะใส่รสดีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนให้เข้าเครื่องกันค่ะ แล้วก็ตั้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะ น้ำเริ่มงวดแล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพรานะคะลงไปค่ะ แล้วก็คน ทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ให้ใบกะเพราเขาสุกนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปีกไก่ขลุกขลิกของเราค่ะทุกคน เราก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ปีกไก่ขลุกขลิกน่าทานสุดๆเลยค่ะ เมนูอร่อยๆค่ะวันนี้ เพื่อนคนไหนที่ยังหาเมนูทานไม่ได้ก็อย่าลืมทำเมนูนี้ทานนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เมนูง่ายๆกับข้าวบ้านๆของเราค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ก่อนใครเลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ